ในกลุ่มของคริปโตมีคำกล่าวที่พูดกันว่า ถ้าบิตคอยน์เป็นทองคำ Litecoin ก็คือแร่เงิน จากแรกเริ่ม Litecoin ถูกมองว่าสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อบิตคอยน์โดยความตั้งใจของนักพัฒนาคือการสร้างแร่เงินให้เป็นทองคำของบิตคอยน์สวัสดีฉันเกลนเป็นนักวิเคราะห์การตลาดของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึง Litecoin Litecoin เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เปิดตัวในปี 2011 โดยชาลีลี อดีตวิศวกรของ Google โดย Litecoin เราเรียกสั้นๆว่า LTC ปัจจุบัน Litecoin เป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลหลักของโลก มันมาจาก source code เดิมของ Bitcoin ในช่วงแรกๆ Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิทัลแบบ Open Source หมายถึงนักพัฒนาที่สนใจบล็อกเชน ซึ่งมีอิสระในการปรับรหัสของ Bitcoin ให้เหมาะสม และผู้คิดค้น Litecoin สร้าง Litecoin โดยการแก้ไขซอสของ Bitcoin คำว่า Litecoin ก็คืออะไรที่หมายถึงสิ่งเล็กๆ Litecoin ได้รับการประกาศให้เป็น Bitcoin เวอร์ชัน Lite ซึ่งทำให้เหมาะสมสำหรับการชำระเงินของธุรกรรมขนาดเล็กในชีวิตประจำวัน จากข้อมูลนี้ คุณสมบัติเกือบทั้งหมดของ Litecoin เป็น 4 เท่าของ Bitcoin ตัวอย่างเช่น Litecoin มีเหรียญทั้งหมด 84 ล้านเหรียญ ในขณะที่ Bitcoin มี 21 ล้าน เวลาในการยืนยันข้อมูลของ Litecoin คือ 2.5 นาที ในขณะที่ Bitcoin คือ 10 นาที ดังนั้นเมื่อเทียบกับ Bitcoin Litecoin มีความเร็วในการโอนที่เร็วกว่า และราคาที่ต่ำกว่า ด้วยข้อดีเหล่านี้ทำให้ Bitcoin ขาดความยืดหยุ่น ยกตัวอย่างเช่น ผู้ใช้ Bitcoin ต้องจ่ายเงิน 1 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับขวดนม ดังนั้นสำหรับธุรกรรมขนาดเล็ก ข้อดีของ Litecoin นั้นชัดเจน สำหรับการขุด Litecoin ยังมีความต้องการอุปกรณ์ไม่มากนัก ซึ่งหมายความว่าต้นทุนในการผลิต Litecoin ตัวเดียวนั้นต่ำกว่า Bitcoin มาก ในฐานะผู้ก่อตั้งชาลีลีกล่าวว่า Litecoin ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับ Bitcoin แต่เพื่อมาแก้ไขข้อบกพร่องของ Bitcoin และท้ายที่สุดก็ทำธุรกรรมสกุลเงินดิจิทัลได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากผู้ให้บริการด้านการชำระเงิน เริ่มนำสกุลเงินดิจิทัลมาใช้เป็นวิธีการชำระเงินมากขึ้นเรื่อยๆ Litecoin เป็นวิธีการชำระเงินของธุรกรรมขนาดเล็กที่เป็นที่นิยมในสกุลเงินดิจิทัล เชื่อว่าจะมีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ เราหวังว่าวิดีโอของเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ โปรดกด Subscribe และกดไลค์ให้เรานะครับ ฉันเกลนเป็นนักวิเคราะห์การตลาดของคุณ พบกันใหม่ในคราวหน้า